การตั้งครรภ์อาจเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และความกังวลเช่นกันแม้ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี ความกังวลก็อาจค่อยๆปรากฏขึ้นโดยไม่รู้ตัวหากคุณเคยรู้สึกประหม่าโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือรู้สึกหนักใจกับความคิดเกี่ยวกับอนาคต คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในวิดีโอนี้ เราจะพาคุณทำความเข้าใจความกังวลระหว่างตั้งครรภ์ว่าทำไมมันจึงเกิดขึ้นและวิธีง่ายๆที่อ่อนโยนในการทำใจให้สงบ โดยไม่ต้องกดดันตัวเองหรือแสวงหาความสมบูรณ์แบบ ความกังวลระหว่างตั้งครรภ์ไม่ได้หมายความว่ามีบางอย่างผิดปกติ ภายในร่างกายของคุณ ฮอร์โมนส่งผลต่อเคมีในสมอง ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นทำให้ความตื่นตัวสูงขึ้น ระบบประสาทคอยเฝ้าระวังเพื่อปกป้องลูกน้อย ความไวต่อสิ่งต่างๆที่เพิ่มขึ้นนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ ร่างกายของคุณกำลังเรียนรู้การป้องกันและเฝ้าระวังการเข้าใจความกังวลจะช่วยให้มันเบาบางลง คุณแม่หลายคนรู้สึกผิดที่ตนเองกังวล แต่ความสุขและความกังวลสามารถอยู่ร่วมกันได้ความกังวลไม่ใช่การขาดความกตัญญู แต่มันคือกระบวนการที่จิตใจพยายามปรับตัวกับความไม่แน่นอนการปล่อยวางความรู้สึกผิดช่วยลดความกังวลได้มากกว่าการพยายามกดมันไว้ ความกังวลมักเริ่มต้นจากร่างกายคุณอาจสังเกตได้ว่า แน่นหน้าอก หายใจตื้น ความคิดวิ่งเร็วการทำให้ร่างกายสงบก่อนจะช่วยให้จิตใจสงบตามไปด้วยการหายใจช้าและลึกจะส่งสัญญาณความปลอดภัยไปยังระบบประสาท และสัญญาณนั้นก็ส่งถึงลูกน้อยด้วยเช่นกัน เทคนิคที่อ่อนโยนหนึ่งวิธี หายใจเข้าทางจมูกช้าๆเป็นเวลา 4 วินาที หยุดสั้นๆ หายใจออกทางปากเป็นเวลา 6 วินาทีทำซ้ำสัก 2-3 นาที การหายใจออกที่ยาวขึ้นจะกระตุ้นการตอบสนองการผ่อนคลายของร่างกาย การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี้สามารถเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของคุณได้อย่างมาก การตั้งครรภ์มักมาพร้อมกับข้อมูลจำนวนมาก การค้นหาข้อมูลตลอดเวลาจะเพิ่มความกังวลเลือก แหล่งข้อมูลทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้เพียงหนึ่งแหล่ง คู่มือการเรียนรู้ที่ให้การสนับสนุนหนึ่งแหล่งจำกัดข้อมูลที่ไม่จำเป็นจิตใจของคุณก็ต้องการการพักผ่อนเช่นเดียวกับร่างกาย ความกังวลอยู่กับอนาคตการยึดโยงช่วยดึงคุณกลับมาสู่ขณะนี้วิธีการยึดโยงง่ายๆได้แก่ รับรู้ความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสพื้น สังเกตการหายใจของคุณ วางมือบนหน้าท้อง ช่วงเวลาปัจจุบันมักปลอดภัยกว่าภาพอนาคตที่จินตนาการขึ้น การเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยนช่วยควบคุมฮอร์โมนความเครียดการเดิน การยืดเหยียดหรือโยคะสำหรับคนท้อง ช่วยการไหลเวียนโลหิต คลายความตึงเครียดที่สะสม สนับสนุนสมดุลทางอารมณ์ การเคลื่อนไหวไม่จำเป็นต้องหนักหน่วงเพื่อให้ได้ผล ไม่ใช่ทุกข้อมูลหรือการสนทนาจะช่วยให้ใจสงบปกป้องพื้นที่ทางอารมณ์ของคุณ จำกัดเรื่องราวเชิงลบ หลีกเลี่ยงบทสนทนาที่ก่อให้เกิดความเครียด เลือกสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลาย การตั้งขอบเขตไม่ใช่การหลีกหนี แต่คือการดูแลตัวเอง บางครั้งความกังวลอาจกลายเป็นสิ่งที่ถาโถมในช่วงเวลาเช่นนี้ การมีคนคอยสนับสนุนเป็นสิ่งสำคัญ การพูดคุยกับคู่ชีวิตเพื่อนหรือผู้เชี่ยวชาญช่วยแบ่งเบาภาระทางใจ การขอความช่วยเหลือคือความเข้มแข็ง ไม่ใช่ความอ่อนแอ ความสงบไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วอยู่ตลอดไป มันถูกสร้างขึ้นจากช่วงเวลาสั้นๆที่เกิดซ้ำ ทุกครั้งที่คุณกลับมาสู่ลมหายใจ ร่างกายจะเรียนรู้ความปลอดภัยความสม่ำเสมอสร้างความมั่นคง เมื่อระบบประสาทของคุณสงบลงสภาพแวดล้อมของลูกน้อยก็อ่อนโยนขึ้นช่วงเวลาที่สงบช่วยเสริมสร้าง การควบคุมอารมณ์ ความสามารถในการรับมือกับความเครียด ความรู้สึกปลอดภัย คุณไม่ได้เพียงทำให้ตัวเองสงบ แต่กำลังสอนความสงบให้กับลูกน้อยด้วย การตั้งครรภ์คือคำเชิญให้คุณชะลอจังหวะชีวิตการช้าลงไม่ได้หมายถึงการตามไม่ทัน แต่มันคือการสอดคล้องกับความต้องการของร่างกาย ในช่วงเวลานี้ความอ่อนโยนคือความก้าวหน้า ความกังวลระหว่างตั้งครรภ์ไม่ได้กำหนดว่าคุณเป็นใครมันคือสัญญาณ ที่ต้องการการดูแลการพักผ่อนและความเข้าใจ คุณไม่จำเป็นต้องกำจัดความกังวลให้หมดไปเพียงตอบสนองต่อมันด้วยความเมตตาทุกลมหายใจที่สงบคือการดูแลทั้งคุณและลูกน้อย ติดตาม Wilimedia เพื่อรับคำแนะนำที่อ่อนโยนและอิงหลักวิทยาศาสตร์ช่วยให้คุณก้าวผ่านการตั้งครรภ์ด้วยความชัดเจน สมดุลและความสงบใจ